ดูบอลยังไม่สะใจ
มาลงสนามเอง
ในเอฟ ซี ยี่สิบหก บน พี เอส สี่ สิคะ ภาคใหม่ล่าสุดจาก EA Sport ที่พัฒนาจาก FIFA เดิม ให้กลายเป็นซีรีส์ FC อย่างเต็มตัวที่เคยเล่นภาคก่อนอย่าง
ใคร
เอฟ ซี ยี่สิบห้า บอกเลยว่าภาคนี้อัปเกรดจากเดิมหลายจุด ทั้งภาคการเคลื่อนไหวและระบบเพลย์ที่สมจริงขึ้นสุดๆ ระบบ Hyper Motion V ให้การขยับตัวของนักเตะดูลื่นและเหมือนจริงจะเป็นการวิ่งการเลี้ยงบอลและการยิงโค้งดูเหมือนถ่ายทอดสดเลย Career ภาคนี้ก็จัดเต็มมากๆ
ปรับ ไม่ว่า หมด
มีระบบพัฒนาโค้ชระบบฝึกซ้อมแบบส่วนโหมด
ใหม่
Ultimate Team ก็มี Future Evolution มาให้อีกครั้งหนึ่งให้เราสามารถอัพค่า
กับ
status นักเตะเองได้ส่วน
ใน
เอ ไอ ฝั่งตรงข้ามก็ฉลาดขึ้นมาก อ่านเกมได้แม่นกว่าเดิมโดยเฉพาะเวลาบุกหรือเข้าปะทะ
โดย
สมจริงยิ่งกว่า เอฟ ซี ยี่สิบห้า อย่างชัดเจนสวยลื่น
สวย
frame rate นิ่ง แสงเงาดีเสียงเชียร์ในสนามจัดเต็ม
เพลงประกอบเป็นเพลงใหม่เพลงฮิตทั้งนั้นเลย
สรุปเลยว่า เอฟ ซี ยี่สิบหก เป็นภาคที่คอบอลต้องมี
และถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ผ่านฮาร์ดดิสก์เสริม
ทางร้านแนะนำแผ่น jailbreak เลยค่ะ
เครื่อง
พี เอส สี่ ที่ใช้ได้จะเป็นเฟิร์มแวร์ เก้าถึงสิบสองจุดศูนย์สอง นะคะสามารถนำฮาร์ดดิสก์ภายนอกเกม
คะ และลง
เอฟ ซี ยี่สิบหก หรือเกมอื่นๆแบบนี้ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทางแชทได้เลยนะคะ